ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับแนวทางโชคลาภนะครับ
คือสวย ได้สดขึ้นแล้วบ่
สำหรับวันนี้นะครับแอดมิ
ขึ้นแล้วนะ
เจ้าคือขาวเลย
นจะเดินทางนะครับ
หน้าคอยคือขาว
หน้าคือสดใสนะสวัสดี
จะเดิน
สวัสดี
ค่ะ
ทาง
ค่ะสวัสดีค่ะเห็นเห็นข่อยประกล่องนี่
สวัสดีค่ะเอฟซี เห็น
บ่ชัดบ่
ชัด
โอ้มันต้องหันมาหนีจักหน่อย เห็นแต่หน้าเจ้าเนาะ หน้า
เพราะว่าแอดมินกำลังเตรียมตัวนะครับจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะว่าจะไป
กล้องข่อย โอเคบ่
โอเค
น้ำน้ำดื่มนะครับพร้อมสิ่งของนะครับไปมอบให้กับทางศูนย์อพยพนะครับที่เพิ่นประสบภัยเกี่ยวกับสงครามนะครับ
ค่ะ
บริจาคให้กับทาง
ครับบริจาคนะครับไปมอบให้ไปบริจาคนะครับ
ศูนย์เพิ่นเนาะนะคะ
ทางศูนย์นะครับ
อ่ะก่อนอื่นนะคะก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะแฟนเพจแฟนช่องนะคะเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยแนวทางโชคลาภ บุญธรรมนำโชคแล้วก็ป้าแสงพารวยกัญญพัฒน์
ค่ะอยาก ยุพานิชค่ะ
กัญญพัฒน์ยุพนิช
ค่ะ
อันนี้เพจเนาะ
เพจค่ะ
อ่ะ มื่อนี้เนาะเราจะมาเอ่อเว้าเรื่อง เอ่อให้กำลังใจ
ค่ะ
เอ่อผู้อยู่ทาง จังหวัด มีหยังแหน่ ศรีสะเกษสุรินทร์อุบล
อุบล ค่ะ
บุรีรัมย์
ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
ครับสี่จังหวัดครับ
เป็นสี่จังหวัดนะคะ เอฟ ซี
ที่จังหวัดชายแดนนะครับที่เป็นประสบภัยอยู่นะครับเกี่ยว
แมน
ค่ะ
กับภาวะสงครามนะครับ
ซึ่งเฮากะอยากให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเฮาก็อยากซอยเพิ่นก็เห็นหลายคนนะคะที่เพิ่น ก็ได้ซอยเหลือไปหลายๆแล้วเยอะแล้วแต่ว่าของเฮานี่ก็จะเป็นแบบ จะเป็นชมรมอันน้อยนิด
ค่ะ
แต่เราก็จะช่วยด้วยน้ำใจ
ค่ะ
ที่บริสุทธิ์ของเราค่ะพี่น้องเฮาก็อยากซอยเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งมื้อนี้เฮาก็ได้ รวบรวมเงินเพื่อไปซื้อซื้อน้ำ
ค่ะ ซื้อน้ำดื่มค่ะ
นะคะ แล้วก็
มีเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้ามือสองที่เราจะเอาไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่แรกว่าจะไปซื้อไอ้ ถ้าเงินที่ได้มาถ้าไผโอนมาที่หลังก็คือเราจะไปซื้ออย่างอื่นนะคะเพื่อมอบให้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วมันไปบ่ได้
จ้ะ เราสิให้เป็นสิ่งของค่ะ เราสิบ่ได้ให้เป็นตัวเงินเด้อค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
แมนเฮาสิซอยเหลือไปในจุดนั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้นะคะ เอฟ ซี เอ่อก็ได้ซื้อน้ำมาไว้ประมาณร้อยแพ็คด้วยเนาะ
หนึ่งร้อยแพ็คครับ
หนึ่งร้อยแพ็คนะคะที่อยู่ข้างหลังรถนะคะมันจะเป็นขวด
ร้อยแพ็ค ค่ะ ค่ะ
เอ่อมินิมอลจักหน่อยเนาะ เล็กๆนะคะท่านผู้ชม กะ พอดีกินนะคะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะครับเจ๊ตังคนภูไทยนะครับเพิ่นก็
เขียนรายชื่อนะ
ไปร่วมทำบุญไป หนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่ะ
บุญธรรมนำโชคก็ ร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมคุณเบ้นนะครับคุณเบ้น
ใช่ไหมประกาศไป
สามพรานนะครับนครปฐมนะครับห้าร้อยบาทนะครับ
เอาตัวนี้ก็ได้มันบ่ชัดตัวนี้ นี่นะเขียนต่อเลยเลย
ล่าสุดนะครับคุณแม่น้ำใสนะครับได้ร่วมทำบุญมานะครับซื้อน้ำดื่มนะครับสองร้อยบาทนะครับก็ขอขอบคุณ
ป้าแสงเนาะ
เอฟ ซี นะครับ ที่มาร่วมทำบุญนะครับ
คุณ
ขอให้บุญกุศลนะครับ
คุณพรพันธ์หนึ่งร้อยบาท
คุณพรพันธ์ด้วยนะครับ
แล้วก็คุณลำพันธ์สามร้อยบาท
ครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้
คุณพรพันธ์คุณลำพันธ์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีเอ่อมาเพิ่มนะคะ ประแสงอ่าน
ฮอดไสละ
ก็เหลือแต่ของเจ้า
อ๋อ ก็มีป้าแสงเนาะค่ะป้าแสงเพิ่มนำอ่าสองร้อยบาทค่ะ พร้อมกับเสื้อผ้ามือสองอีกถุงหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีลูกชายนำค่ะ กิตติวินโสภาพรค่ะ
ค่ะเพิ่นรวมเฮ็ดบุญนำเนาะ
ร่วมค่ะอยากทำบุญนำค่ะ อยากช่วยค่ะ ร่วมช่วยกันค่ะ สามร้อยบาทค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาเบิ่งซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณผู้ที่มีจิตใจ
ค่ะ
อยากจะทำบุญนะคะร่วมบริจาคมาทางเพจทั้งช่องของเฮาเนาะ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าเป็น เอฟ ซี นะคะคนใกล้ชิดของเฮาที่ร่วมทำมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงไผบ่ได้ร่วมทำกะอนุโมทนาสาธุไปนำกันพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะเดินทางไปเจอกันนะคะ กับทีมงานทีมงานของเฮาคือ
ชมรมยูทูบเบอร์นะครับจิตอาสานะครับ
จิตอาสา ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนัดร่วมตัวกันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ปั๊มปตท
ค่ะ
ข้างๆโรบินสันประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ข้อมูลมานะครับ
ก็คือเฮากะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้คือบ่หลายพี่น้องคำว่าส่วนหนึ่งคือว่าในแต่เอ่อในเอ่อประเทศเนาะในในภายในประเทศเฮาเนี่ยของเฮาเนี่ยมันจะมีอยู่ภาคอีสานเนาะอีสานอีสานเหนืออีสานใต้แม่นบ่ทีมงานของเฮาแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ครับแม่เนี่ยครับ
ประมาณนี้เนาะ
ก็จะมีสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะครับ ฝั่งนี้
กาฬสินธุ์
ฝั่งอีสานเหนือก็จะมีกาฬสินธุ์นะครับ อุดรธานีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทีมงานเฮากับเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นนะคะ เอฟ ซี ถ้ามีหยังที่แบบว่าที่ซอยเหลือได้เฮาก็อยากซอยก็คือแค่นั้น
ค่ะ ตามกำลังเราเนาะค่ะเนาะ
มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาก็จะไปทำตามภารกิจความมุ่งหวังที่เฮาอยากที่เฮาตั้งใจที่สิทำนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เพื่อเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคม
ใช่ค่ะ
นะคะ เอฟซี
ค่ะ
อ่ะอันนี้จะเป็นของป้าแสงแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ยกไหวบ่
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะ อันนี้เสื้อผ้า
ได้บุญหลายๆเด้อป้าแสงยกขึ้นรถแล้วเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
คือไม่เปียกเพราะว่าใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ
เพราะว่า
แล้วก็
ผู้ลี้ภัยนะครับ
อันนี้บ่อ่ะมอบให้เจ๊ตังเป็นผู้รับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ป้าแสงป้าแสงบ่ได้ไปแต่ว่าฝากเจ๊ตังนะคะกับบุญธรรมนำโชคนะคะ
ค่ะ
เพิ่นไปค่ะส่งมอบกับผู้
อ่ะนั่งถ่ายรูปน้ำป้าแสงนั่งลงถ่ายรูปพร้อมอันนี้นะคะจับ
ประสบภัยเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ป้าแสงนำเงินให้นะครับ
ถ่ายรูป
อาจจะไปซื้อนะครับ ไปซื้อพวก
อ่ะพี่น้อง
ของใช้นะครับ เป็นสบู่ยาสีฟันนะครับ เป็นขนมให้กับเด็กๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนที่ผู้ใดที่สิโอนเงินมาเนาะเฮาก็จะรวบรวมไว้นะคะ ก็ไปซื้อของใช้ที่มันจำเป็น นอกเหนือจากน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำมันมีหลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราก็สิออกเดินทางคืนนี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ แมน
ค่ะ
เราจะออกเดินทางไปเจอกันกับทีมงาน ซึ่งทีมงานของเรา อันนี้เฉพาะกาฬสินธุ์นะ ส่วนหนึ่งเล็กๆ เฉพาะเรา
ค่ะ
เฮาเพิ่งจะเว้าเมื่อวานนี่แป๊บเดียวพี่น้อง แล้วก็เฮาเพิ่งจะแบบบอก เอฟ ซี ถ้าเฮาบอกก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้เยอะอยู่ เพราะว่ามัน
ค่ะ มันเพิ่งเกิดขึ้นเนาะค่ะเหตุการณ์มันฉุกเฉินค่ะ
มันมันฉุกเฉิน นะคะ เพราะว่าแต่แต่ละไอเขาเอิ้นว่าหยังก่อนแต่ละช่องเนาะ YouTube เราจะมีหลายช่องเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละแต่ละช่องบางคนอยู่โคราชอยู่สุรินทร์อยู่บุรีรัมย์แต่ละจุดละจุด เพิ่นก็มีกลุ่มเล็กๆของเพิ่นบัดนี้คำว่าเล็กๆ เอามาร่วมกันมันใหญ่บ่มันได้หลายบ่จะว่าประแสง
อืมใหญ่ค่ะ ใหญ่ ยิ่งใหญ่ขึ้นคือกันค่ะ
ค่ะซอยเหลือได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเค อันนี้ก็คือมีหยังสิเว้าอีกบ่ค่ะ
อ่ะผู้ใดเอฟ
เป็นทำ
ซี นะครับสายบุญนะครับอยากร่วมทำบุญนะครับ ซื้อขนมให้เด็กๆนะครับ หรือว่าซื้อแพมเพิร์สให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เพราะว่าแอดมินได้รับข้อมูลมากนะครับเพิ่นขาดแคลนในจุดนี้นะครับ
ค่ะ
เขียนใช่นี่เขียนใช่นี่บ่
กะ ทักทายทางแอดมินมาได้เด้อครับเด้อ
เขียนแล้วนะ
บ่อัน
ทักทายมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เอาเขียนเบอร์โทรบ่แล้วสิเพิ่นเขียนเบอร์โทรให้ เอฟ ซี เด้อ
เดี๋ยวให้เกตังเพิ่นเขียนเบอร์โทรนะครับกะ มอบ
เอาบ่
ผ่านทางแอดมินเลยนะครับ เพราะว่าแอดมินจะเป็นสะพานบุญให้นะครับ
ค่ะ
ผู้ใดมาทำบุญนั่นนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยนะครับ
เอาบุญธรรมเบอร์หยัง
ศูนย์หกสี่ หกสามหนึ่ง ศูนย์ห้าสองแปด
เอาไปแซงดิ
ศูนย์เก้าแปดค่ะ ห้าห้าหก หนึ่งห้าสามเก้า
โทรบ่ตดติดเบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ให้ติดที่นี่แหละ
บ่ บ่ตดเนาะบ่
เกือบตด เกือบตดพี่น้องเลย เอาสิเห็นบ่น้อบานนี่
เป็นตาเพิ่นตาลายแท้
ให้พี่น้องต้องกลับต้องกลับด้านเด้นี่เดี๋ยวต้องไปกลับด้านเอาอันนี้
อืม
อันนี้เป็นเบอร์โทรสามคนนะคะ เอฟ ซี อ่ะทางไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวเด้อ
ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับ
สายสายบุญเจต่างขอกลับด้านก่อน ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งเบอร์โทรก่อนเทื่อเพิ่นได้ร่วมเฮ็ดบุญมานำเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องค่ะที่ละกล้องนะคะ ขออนุญาต
ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินจะไปถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะว่านัดกันไว้กับทีมงานนะครับ กับทั้งท่านประธานรองประธานนะครับหัวหน้าต่างๆนะครับ ก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปตามกำหนดเวลาด้วยครับเออเดี๋ยว
ก็อย่าลืมตามไปนำให้
รอ
เอฟ ซี ตามไปให้กำลังใจนำฝาก
ครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการ เอ่อไป ช่วยเหลือ
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์ศูนย์หลบภัยมีเป็นร้อยๆศูนย์นะครับกับบ่รู้ว่าเพิ่นจะไปมอบให้ศูนย์ไหนนะครับแต่รอติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อนๆชาวไทยของเรา อันนั้นบ่เป็นหยังค่ะก็ตามที่ว่าเฮาไปเจอเนาะมองใดที่เฮาสิอันนั้นก็ให้เพิ่น
แม่นค่ะ
มันสิมีหน่วยงานเนาะประสานอยู่ว่าเอออันนี้ไปมองใดอิหยังสิเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเฮาก็คือไปตามที่เพิ่นบอกหั่นล่ะ
ไปร่วมกันซื่อๆนะคะเพิ่นก็สิส่งมอบแต่ละจุดเองค่ะ
แม่นไปร่วมกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิมีผู้ส่งมอบดอกว่า มองใดมองใดสินะพี่น้องแต่ว่าเฮาเอาพลังตรงนี้ไปแหละ
ค่ะถึง ถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอนค่ะ
ที่เฮาอยากซอย
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านส่งมาส่งมาห้าร้อยทำบุญไปห้าร้อยส่งมาพันทำบุญไปพัน
ค่ะ
แม้แต่บาทเดียวเราไม่ได้เอาค่าน้ำมันเราเติมไปเองนะคะ เอฟ ซี นะคะอันนี้คือให้เข้าใจตรงกันเนาะเพราะว่าเฮากะเติมน้ำมันไปเองนะคะแล้วก็เฮาก็ซอยซื้อน้ำซื้อหยังไปเองนะคะเพราะว่าเจ๊ตังกับบุญธรรมกับประแสงเดี๋ยวอาสาไปส่ง
ค่ะมัน ค่ะ ค่ะ
ไปทำบุญให้ถึงที่นะคะถึงผู้ประสบภัยแน่นอนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อนี้ก่อนที่เฮาสิไป
เรามี
เฮาได้ตัวเด็ดมาฝาก เอฟ ซี อยู่ได้เนาะประแสงเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เฮาไปวัดเฮาก็เลยได้ซองมาซองหนึ่ง <laughs> ก็อยากบอก เอฟ ซี อยู่
ช่องแม่ขาวแม่นบ่ค่ะ เจ๊ตัง
แม่นที่เฮาอันได้มาแต่ว่าเฮาคุยกันอยู่ว่าเฮาบ่ทันได้เปิดเด้
จ้ะ
เพราะว่าเอ่อมันเฮาเฮาเฮาอั่นเฮาก็เว้าอยู่เนาะว่าเฮาอยากได้โชคลาภ
ค่ะ
ก็เลยอยากขอเพิ่นจังซี่นะเพิ่นให้มาเพราะว่าคล้ายๆกับว่าอีหยังก็แม่ขาวเพิ่นบ่ซื้อเลขเด้
อืม แม่น เพิ่นบ่ซื้อเดะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นอยากแบ่งปัน
อืมเพิ่นเพิ่นให้เฮามา
ค่ะ แม่น
แล้วแต่สิไปอันนั้นเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
ถือบ่ถือบ่รู้เพิ่นว่า
บ่รู้
อืม
<chuckles> บ่มีไผรู้ค่ะอันนี้คือเป็น
ถือบ่ถือบ่รู้
เป็นเอามาแบ่งปันกันค่ะ
แค่ได้มางวดแรกเด้พี่น้องเฮายังบ่รู้ว่าเอ่อเพิ่นถือมาจังใดอันนี้คือบ่รู้เพิ่นเอาให้ก็คือรับมา
จ้ะ
ก็เลยถือว่าดีอยู่เด้เนาะ
ดีอยู่ค่ะก็แบ่ง
ค่ะ
อยากนำโต
แต่ว่าตอนนี้ซองอยู่กับป้าแสง
แม่นค่ะ
ป้าแสงเป็นผู้ถือซองเจ๊ตังก็เลยว่าป้าแสงก่อนที่เอ่อจะไปมอบก่อนที่จะไปมอบไปบริจาคของให้กับเอ่อผู้ประสบภัย
ค่ะ
เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี สักหน่อยเผื่อเขาจะมีโชคนะคะเผื่อจะได้รับโชค
ค่ะ แนวทางตัวนี้เราสิเป็นตำลาวบ่
บ่รู้เพิ่นให้มาก่อนเฮาจะเป็นตำลาวหรือตำไทยก็บ่รู้แล้ว
อ๋อ เพราะว่าตำลาวนี่วันจันทร์เนาะ
ค่ะ
ก็ลอง ลอง ลองเบิ่งทั้งสองก็ได้ค่ะเอฟ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าตำลาว
ซีเพิ่นบ่ได้บอก แต่ว่าเราสิ สิแบ่งปันไปทางตำลาวก่อนแม่นค่ะ
อยากได้ไวๆ อยากได้ไวๆซองอยู่กับเจ้าเจ้าแกะละตินี่
ลองเบิ่งก่อนไวไว ค่ะ ก็สิแกะเดี๋ยวนี้แล้ว
โอ้ เจ้าแกะไป
ยัง
โอ้เอาเอาเอาแกะซะนะ
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอแกะแป๊บหนึ่ง
แกะแกะ อ่ะแกะแล้วค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับกำลังไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับเด้อครับเด้อ
เอาเขาบ่ได้ยินเด้ค่ะโน้ตโคตรเรา
ขอโทษนะครับ
อ่ะแกะแล้วค่ะ เอฟ ซี
สวัสดีครับ
แก่แล้ว
ครับผม
โอ้ลืมโชว์เดี๋ยวเมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ในซองแม่ขาวมันสิลืมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จ้าหน้าซอง
ครับ ครับผม
เพิ่นให้เลยเนาะค่ะ
ซองแม่ขาวเออ
ใช่ครับ ครับสาธุนะครับ ครับ
อีหยัง
คุณอะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อคนที่เฮ็ดบุญมานำบ่เปิดลำโพงเลย
พี่พี่เริงครับ อืมครับ อืมครับครับ
เปิดลำโพงหน่อยไม่ใช่กดหน้าจอนะแหมที่เป็นไอ้อันไม้อันนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจ๊ตังค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
โทรมาจากไหนเนาะ
ด้วยนะคะพอดีจะร่วมสมทบด้วยจากจากระยองค่ะ
อ๋อจากระยองอ่ะเขียนไว้นิดนึงประแสงอ่ะ
อ๋อค่ะ
ถามชื่อพี่เขาหน่อย
ขออนุญาตถามชื่อหน่อยค่ะ
อ๋อชื่อเริงค่ะ
อ่าคุณพี่เริงเนาะ
จ้าจ้า
พี่เริงระยองนะครับ
อ๋อ พี่เริงอยู่ระยองนะคะร่วมทำบุญมาด้วยเท่าไหร่คะ
สามร้อยจ้า
โอเคสามร้อยค่ะป้าแสงโอนเข้าบัญชีใครคะ
อ๋อของเจ๊ตังค่ะ
อ๋อมี
ของเพจใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่พร้อมเพย์จ้า
อ้าว
อ่าเดี๋ยวจดจดมีปากกาไหมคะจดไว้ก่อน
มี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 ค่ะ
อ่าธนาคารกรุงไทยนะคะ
ค่ะค่ะ
เก้าแปดศูนย์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ลดไปก่อน หกสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยว ทบทวน เก้าแปดศูนย์
หกสี่หนึ่ง
จ้า
ห้าศูนย์หนึ่งเก้า
จ้า
ชื่อสุภลักษณ์นะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะพี่เริงขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เช่นกันค่ะเจ๊ตังติดตามใน YouTube อยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นั่นพี่น้อง แจ้งปิดโทรศัพท์ อ่ะนะคะเอาเพิ่นปิดแล้ว อ่ะ โอ้พี่น้องถ้าแม่นเท่าไหร่สดแต่โดนก็อาจจะมีคนมาอัน ช่วยเนาะนะคะอาจจะแบบเพิ่นอาจจะมารวมแต่ว่ามันกระชั้นชิดนะคะเฮาก็เอาเท่าที่เฮาได้สะก่อนแต่ก็บ่แน่นะคะเทื่อได้มากก็จังค่อยว่ากันอีกที่นึงเนาะ
ค่ะแม่นจ้า
เอาไปเบื้องต้นก่อนนะคะอ่ะเอามาเบาซ่องอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยืดเนาะเป็นเวลามันจะดนจะได้ก็ขอบคุณพี่เรื่องหลายๆนะคะที่เพิ่นโทรเข้ามาในไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นซองของแม่ขาวนะคะที่ป้าแสงถือมาวันนี้
ค่ะ
ซองเพิ่นกระปิดบ่คักดอกแต่เพิ่นเปิดแล้วพี่น้อง
<laughs> เปิดว่าหันจ้า
อ่ะให้ป้าแสงเป็นคนเปิดนะคะ
ค่ะ
กระดูกป่า ไปมาแล้ว
เดี๋ยวมาเราลุ้นน้ำกันนะครับ
ได้มาแล้ว
โอ้หันให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเลขอะไรป้าแสง
มันสิกลับได้ไหม
ที่ยังไง ฮะ
เราต้องเบิ่งข้างหน้า
เออ
หนึ่ง
ให้เพิ่น
บ่เป็นหยัง เอฟ ซี เฮ็ดให้นั่นน่ะให้จะกลับกล้องเอา
หนึ่งแปดเก้าครับหนึ่งแปดเก้า
ค่ะ
หนึ่งแปดเก้า นะคะ อ่ะบอก เอฟ ซี เลยเปิดแสงเลขอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งแปดเก้าค่ะ เอฟ ซี
หนึ่งแปดเก้านะคะ อันนี้ฝากไว้เอาเอาตำไทยขึ้นตำเล่าบาทนี่
เอาตำลาวก่อน
ตำ เอาตำเล่าบ่
แม่นวันที่ยี่สิบแปดนี่ค่ะ
อ๋อเอาเขียนหั่นนะ เพิ่นให้มาเขาเขียนต่อเลย เขียนตำเล่า บ่รู้แล้วให้มา
ฝากไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ
ให้มาก็เอาโชคซะก่อนนะคะ
แต่อย่าลืมตัดวิ่งวินนะครับหนึ่งแปด
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปด
เก้า หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและแปดเก้าเก้าแปดนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ตัดเลนให้เขาน้ำ ตัดเล่นตัดเล่นให้หน่อย หนึ่งแปดนี่เออ หนึ่งแปด
หนึ่งเก้า
เขียนหน่อยแท้ หนึ่งแปดแปดเก้าดิ
หนึ่งหก
อ่า วันนี้ก็อะไรนะหนึ่งหกกับแปดยังเนี่ย
ค่ะ แปดหก
บอก
แม่นค่ะเก้าเป็นหก
อ่า กันไว้
ค่ะ
วงวงวงอันนี้ไว้หน่อย
วงตัวไหน
วงอันนี้แหละ สามตัวนี่แหละเออ อ่ะโอเค สำหรับตัวเลขนะคะ เอฟ ซี หนึ่งแปดเก้านะคะเป็นตำลาวเขียนหน่อยแม่แม่ขาว ป้าแสงเขียนมันข้างหน้าหน่อย ข้างบนเนี่ยเออแม่ขาว เลขซ่องซ่องรับแม่ขาวเด้อพี่น้องเด้อถูกพิจารณากันเด้อเพิ่นเขียนให้ก็เลยขอเพิ่นเพิ่นได้ให้มานะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
อ่ะสรุปสรุปว่าจะเป็นตัวเลขหนึ่งแปดเก้านะคะหรือว่าเก้าแปดหนึ่งอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ หก
หกแปดหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าหนึ่งแปดหกก็ได้นะคะ
จ้ะ
เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดมาทักทายเราเลย โอ้มันเด็กแล้วพี่น้องเขาไปนอนมาแล้ว <laughs> อ่ะ
ฝนมันตกแล้วค่ะเนาะ
ข้าสันเอาตามนี้เนาะเดี๋ยวจะได้แอดมินจะขอตัวลงก่อนเพราะว่าจะได้เตรียมตัวเดินทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากฝากฝากเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อน เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะในไลฟ์ ค่ะ เอฟ ซี นะคะสำหรับตัวเลขนะคะของแม่ขาวนะคะก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งแปดเก้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะเก้ากับ หกจะเป็นตัวเดียวกันหนึ่งแปดเก้าหรือว่าหนึ่งแปดหกก็ตัดเล่นด้วยนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ